จ้ะทุกคนเราจะไปขายขวดกัน เดี๋ยวฮอดหม่องขายขวดแล้วเดี๋ยวจะถ่ายมึงนะจ๊ะ จ้ะมาขายขวดกันแล้ว บ่ เป็นเครื่องมันเนาะ กำลังถามจ้ะของอันคนก่อนหน้านี่เขานั่นแล้วเนาะ ขายขวดของเดนมาร์กมีสองวิธีเนาะ อันนี้แบบใส่ลงไปครั้งเดียวเลย กับอีกแบบหนึ่งใส่ทีละขวดเนาะจ้ะ ทุกคนสแกนแล้วเขาก็จะเอาขวดของเขาใส่ลงไปในนี่เนาะ Ja, kom Nikolaj rolig nu. จ้ะไปเครื่องมันก็จะนับ ใส่ เลย จ้ะ เครื่องเขาก็จะปิดลงมานะจ๊ะทุกคน Ja. Så nu er det færdigt. Godt.